เบนซ์นี่เข้ามารอบที่หนึ่งค่ะรอบ portfolio เบนซ์เล็งไว้แล้วว่าจะเข้านิติศาสตร์แล้วรอบที่เบนซ์เข้านี่ก็คือผู้มีศักยภาพสูงซึ่งเกณฑ์ที่ที่สามารถจะยื่น port ได้ต้องมีเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปหลังตรงยิ้มแย้มแจ่มใสห้ามทำหน้าเครียดห้ามทำหน้าอะไรที่เราซ้อมมาแล้วก็เข้าไปอาจารย์ก็บอกว่าเชิญนั่งครับแล้วก็นั่งแล้วก็นั่งตัวตรงไป
อยากจะถามเรื่องของการบริหารเวลา เรื่องของการบริหารการเงินต่างๆของเรานะครับแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตการอยู่การกินต่างๆบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
น่าจะอยู่บ้านค่ะทำอะไรสักอย่างแล้วทีนี้พอถึงวันที่เขาประกาศแล้วเบนก็เปิดดูในเพจเพราะว่าเพราะว่าทางคณะนิติศาสตร์เขาจะประกาศในเพจส่วนตัวของคณะเลยก็เลยเปิดดูก็เห็นว่ามีรายชื่อตัวเองตอนนั้นค่ะอยู่บ้าน รู้ว่าตัวเองมีรายชื่อแล้วก็ทักหารุ่นพี่ทันทีเลยค่ะรุ่นพี่ที่เขาที่เขาเคยเรียนที่นี่แล้วก็เราก็ถามไปว่าตอนตอนที่พี่จะเข้าเข้าคณะอาจารย์อาจารย์ถามเรื่องอะไรพี่เขาก็จะฟิกคำถามที่เขาเจอมาให้เราแล้วเราก็อ่านแล้วเราก็แบบต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลยค่ะตอนนั้นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราแบบต้องเตรียมคำตอบไปยังไงเราเรารู้แค่ว่าเราต้องดูข่าวดูข่าวไปหลายๆเรื่องเผื่ออาจารย์ถามข่าวเพราะด้วยคณะนิติศาสตร์ก็ต้องดูข่าวเรารู้แค่นั้นเลยเราต้องดูข่าวเราต้องแบบเอกลักษณ์มหาลัยของคณะรู้แค่นี้เลยค่ะแต่ว่าโชคดีที่มีพี่ที่รู้จักแกก็จะมาคอยสอนแล้วก็คอยปรับบุคลิกเราที่จะพูดให้อาจารย์แวบแรกแวบแรกที่อาจารย์เห็นนี่คืออยากรับเราเข้ามาเรียนตอนสัมภาษณ์นี่ก่อนจะเข้าไปตอนที่อาจารย์เรียกชื่อวันวลีนี่เก่งมากเข้าไปแบบเราเราซ้อมมาได้วางบุคลิกที่ต้องยืนสง่าหลังตรงยิ้มแย้มแจ่มใสห้ามทำหน้าเครียดห้ามทำหน้าอะไรที่เราซ้อมมาแล้วก็เข้าไปอาจารย์ก็บอกว่าเชิญนั่งครับแล้วก็นั่งแล้วก็นั่งตัวตรงไปเราก็นึกว่าจะเจอคำถามอะไรยากๆถามมาตรานู้นมาตรานี้รู้จักกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งไหมอาจารย์ถามมาคำแรกเลยกินข้าวหรือยัง <laughs> คือ อาจารย์คะแล้วก็แบบแล้วก็อาทานแล้วค่ะอาจารย์แล้วก็โอ้สงสัยคำถามต่อไปต้องเป็นคำถามยากแล้วก็เตรียมตัวยิ้มอย่างแจ่มใสสมองวิเคราะห์ผลตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอาจารย์ถามอีกว่าเดินทางมายังไงครับ <laughs> ผู้ปกครองมาส่งค่ะแล้วเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกผ่อนคลายแล้วอาจารย์เป็นกันเองมากๆเลยค่ะอาจารย์น่ารักมากอาจารย์ก็ถามว่าแบบเราเตรียมตัวเข้าคณะนี้ยังไงมีมีคุณทรัพย์พอที่จะเรียนไหมอยากเข้าหอในหอนอกเหมือนถามเตรียมความพร้อมเราอะค่ะไม่มีอะไรที่กดดันเลยไม่ได้ถามเรื่องกฎหมายมาตราอะไรนู่นนี่นั่นเลยอาจารย์เป็นกันเองอาจารย์ใจดีมากๆเลยค่ะแค่เรากล้าที่จะตอบอาจารย์กล้าที่จะแบบหยอกล้อเล่นกับอาจารย์ <laughs> อาจารย์ใจดีมากค่ะ ตอนนั้นไปอบรมอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ อบรมเกี่ยวกับสภาเด็กและเยาวชนที่ทำงานด้วยอะค่ะแล้วเป็นวันประกาศผลเป็นวันที่มทกับมขประกาศวันเดียวกัน ไม่แน่ใจว่ามหาลัยอื่นประกาศวันเดียวกันหรือเปล่า แต่เรา fix แค่ว่ามทกับมขประกาศวันเดียวกัน เราไม่กล้าไม่กล้าที่จะเข้าไปดูเลย เพราะว่าประกาศรายชื่อครั้งนี้จะเป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าเราจะได้มีที่เรียนไหม แล้วเราก็ทานข้าวอะไรปกติด้วยความที่แบบเครียดมากเลยค่ะ ตอนนั้นไม่คุยกับใครเลย ทานข้าวก็เงียบๆ พี่เขาก็น่าจะรู้แหละว่าเราเครียดเพราะว่าปกติเราจะแบบอ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยไปแอบดู แอบดูรายชื่อ แกก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป แล้วแกก็มาหาเบนแล้วก็บอกว่าเบนวันวลียงโสภามีชื่อ อ้าว ล้วงโทรศัพท์เลื่อนดูเลย วันวลีวันวลีวันวลี ลำดับที่แปดโอ้ โล่งแบบโล่งสุดๆค่ะ แล้วก็แบบ
เฉลยแนวข้อสอบสมรรถนะโควตา มข เฉลยละเอียดถูกต้องชัดเจน ใช้เตรียมสอบมหาลัยขอนแก่น
โอ้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณ ขอบคุณทุกทุกอย่างที่ทำให้เรามาถึงณจุดจุดนี้ แล้วเราก็เลยแบบตอนนั้นก็น้ำตาไหลโทรไปหาคุณปู่โทรไปหาคุณปู่คุณปู่ก็บอกว่าใครทำอะไรมาทำไมร้องไห้ลูกเราก็เลยบอกว่าปู่หนูสอบติดแล้ว มีชื่อหนูแล้วมีที่เรียนแล้วนี่ปูปู่ก็บอกว่าโอ๊ยตีลาโอ๊ย ดีใจดีใจนะ เสียแล้วก็แบบความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งเราทำให้ครอบครัวภูมิใจเราแล้วเราก็แบบโอ้โล่งค่ะโล่งมากนะจุดๆนั้นมีแบบมีความสุขมากจริงๆค่ะ เข้ามาเรียนจริงๆแล้วเตรียมตัวก่อนเข้ามาเรียนรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์มีรายชื่อสามารถมาเรียนนู่นนี่นั่นได้แล้วเราก็ซื้อชุดนักศึกษาแต่อุปกรณ์นู่นนี่นั่นตามตามทางมหาลัยมหาลัยเขาจะมีประกาศมาว่าชั้นปีหนึ่งเตรียมตัวอะไรยังไงจองหออะไรยังไงประมาณนี้ค่ะแล้วก็เลือกที่จะอยู่หอในด้วยเพราะว่าราคาถูกก็สะดวกในการเดินทางเพราะว่ามขก็มี shuttle bus ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์มาเองมี shuttle bus นั่งฟรีสามารถมาคณะได้ค่ะมาเรียนครั้งแรกนี่ก็จะแบบก็โชคดีที่มีเพื่อนมีเพื่อนที่คุยกันตั้งแต่รอบสัมภาษณ์ก็มีเพื่อนมานั่งเรียนด้วยกันเรียนครั้งแรกด้วยความที่เป็นนิติศาสตร์ก็ต้องเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอยู่แล้วแล้วเข้าเข้าไปในห้องเรียนอาจารย์อาจารย์บอกเลยว่าซื้อประมวลกฎหมายหรือยังเพราะว่าประมวลกฎหมายเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วเราก็แบบเอ้าเราก็เพิ่งเอ้าเราก็เพิ่งนึกได้ว่าทำไมเราไม่เราไม่ซื้อประมวลเราไม่ท่องประมวลมา เราไม่ท่องมาตรามามัวแต่ตื่นเต้นมัวแต่กังวลสิ่ง สิ่งเร้ารอบข้างต่างๆเราไม่คิดถึงการศึกษาการเรียนเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเตือนน้องๆด้วยว่าถ้าถ้ารู้ว่าตัวเองสามารถมีสิทธิ์เข้ามาเรียนในคณะในมหาลัยแล้วก็ก็ควรที่จะ fix เกี่ยวกับการศึกษาไม่ใช่ fix เกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับที่อยู่เกี่ยวกับอะไรมากนักอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะตื่นเต้นมากแล้วก็ก็ต้องท่องมาตราเข้ามาคาบแรกคลาสแรกอาจารย์พูดเลยว่าไปท่องมาตราสี่ถึงมาตราเจ็ดสิบกว่าๆมาให้ได้ฮะคาบแรกเลยคลาสแรกเลยให้ท่องมาตราเลยอะไรอาจารย์ <laughs> ตอนนั้นคืออาจารย์คะมันก็เราไม่เคยเจอแบบนี้ตอนมัธยมถ้าจำมากสุดก็อาสูตรคณิตศาสตร์สูตรฟิสิกส์สูตรเคมีอันนั้นนะมากสุดแล้วแต่อันนี้กฎหมายมาตรามาตราละสองสามบรรทัดไปจำมาเลยเจ็ดสิบกว่ามาตราโอ้ my god อาจารย์มาประมวลหนูก็ยังไม่ซื้อแล้วอาจารย์ให้ท่องได้อย่างไร <laughs> เบนนี่จะมีตารางอยู่ห้องนะคะทำตารางไว้เลยว่าเวลานี้วันนี้วันนี้จะทำอะไรแต่ว่าแน่นอนอ่านหนังสือต้องมีทุกวัน วันละอย่างน้อยสองชั่วโมงสำหรับนิติศาสตร์เป็นอย่างต่ำค่ะเพราะว่าต้องมีอะไรที่ต้องจำมากมายทั้งมีมาตราแล้วเราก็ต้องเอามาตรามาวิเคราะห์อีกมาวิเคราะห์กับคดีกับโจทย์นู่นนี่นั่นเราก็เลยต้องแบบต้องอ่านหนังสือทุกวันค่ะต้องขยัน
TheAct มินิแคมป์ค่ายติวพิชิตคณะฮีสาขาฮอตเรียนกินนอน สาม วัน สาม คืน ติวเข้มสอนสด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
การต้อนรับของทางคณะเอ่อก็อาจารย์กับพี่ๆทีมงานก็จะต้อนรับดีมากเลยค่ะก็จะมีการถาม ถามตั้งแต่เข้ามาเข้ามาสัมภาษณ์แล้วว่า ตั้งแต่อาจารย์สัมภาษณ์แล้วว่าเดินทางการเงินอะไรพร้อมไหมการใช้ชีวิตเราวางแผนยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมี จะมีกิจกรรมที่รุ่นพี่กับอาจารย์กับตัวคณบดีเองนี่จะมาผูกแขนต้อนรับเราแล้วก็มาไหว้พระ ชื่อว่ากิจกรรม Law Home Hub ค่ะเป็นการต้อนรับน้องก็คล้ายๆรับน้องใหม่ของทางคณะเองค่ะเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นมากมีการบายศรีสู่ขวัญมีการรุ่นพี่แนะนำชุมนุมชมรมต่างๆให้ค่ะ แล้วก็สอนสอนร้องเพลงมาร์ชมหาลัยมาร์ชคณะอะไรประมาณนี้ค่ะที่อบอุ่นมาก มี มีกิจกรรม บัดดี้ รุ่นพี่ จับ buddy กันพี่สายรหัส พี่สายรหัสเว้นนี่ใจดีมากเว้นมีอะไรสงสัยพี่แกก็จะบอกว่าถ้าสงสัยอะไรก็ถามพี่ได้ตลอดเว้นก็ชอบด้วยความที่ตัวเองเป็นคนขี้สงสัยอยู่แล้วก็ชอบถามว่า อ่าวิชานี้วิชานี้เตรียมตัวยังไงดีคะซื้อหนังสือเล่มไหนดีคะที่จะเหมาะสมพี่แกก็บอกว่าเล่มนี้นะน้องมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่เอาพี่เอาให้ไปปริ้นเอกสารโอ้พี่ทำไมใจดีจังแล้วพี่ก็เอาหนังสือที่พี่แกเรียนหรือก็ไม่ก็เลคเชอร์ที่พี่แกจดไว้อะค่ะสรุปไว้มาให้เราก็แบบโอ้อบอุ่นมากรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัว ค่ะ มาช่วงแรกๆอะไรเป็นอะไรที่รู้สึกอิสระมากเลยค่ะ อ่าเพราะว่าอยู่อยู่บ้านนี้ก็จะมีผู้ปกครองคอยแบบ กวาดบ้านหรือยังถูบ้านหรือยังทำไมไม่ล้างจานแต่พอเข้ามหาลัยรู้สึกว่าโอ้ อิสระแล้วฉันอยู่หอฉันอยู่คนเดียว แล้วก็จะใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตแบบเต็มที่มากเลยค่ะตื่นก็แบบ ถึงเวลาเรียนค่อยจะตื่น <laughs> อะไรประมาณนี้ถึงกลับถึงมาแบบ ไม่ต้องไม่ต้องเก็บของอะไรแล้วก็โยนกระเป๋าไปเลยอิสระโยนกระเป๋าแล้วก็นอนทิ้งตัวเลยก็โอ้ยมีความสุขจังแต่พออยู่ได้สักเดือนเดือนกว่าๆถ้า โอ้ทำไมไม่มีใครมาเรียกเรากินข้าวเลยล่ะ เพื่อนบางวันเพื่อนเราก็ติดธุระ เราก็ไม่มีเพื่อนกินข้าวก็เลยทำคิดถึงคิดถึงอ่าคุณย่าคิดถึงคุณย่าที่บ้านที่จะคอยมาแบบเบ้นกินข้าวอะไรประมาณนี้เมื่อถึงเวลาแล้วก็ คิดถึงฝีมือกับข้าวที่บ้าน คิดถึงคน คนที่แบบมาคอยถามว่าเหนื่อยไหม อะไรประมาณนี้คิดถึงคนที่แบบทำไมไม่เก็บของให้เป็นระเบียบ แล้วก็คิดถึงบ้าน แล้วก็บางครั้งก็โทรแอบโทรไปหาแอบโทรไปหาผู้ปกครองว่าเออทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังเราไม่ได้บอกว่าคิดถึงนะคะกลัวเสียฟอร์ม <laughs> เพราะเราแบบตั้งใจเราเราจะมาอยู่ในในหอคนเดียวนะเราจะบอกว่าคิดถึงไม่ได้เดี๋ยวเราเสียฟอร์ม <laughs> เดี๋ยวเขาคิดว่าเราอยู่ไม่ได้เราต้องทำตัวให้ตัวเองแข็งแกร่งเราต้องแข็งแกร่งแล้วก็โทรไปถามไถ่แบบ อืมแต่ที่จริงก็คิดถึงมากค่ะคิดถึงมาก ช่วงด้วยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยบางกิจกรรมที่เราตั้งตั้งใจจะเข้ามาทำเนี่ยอย่างเช่นรับน้องเฟชชี่อะไรนี่คณะก็จะตัดไปก็จะไม่ค่อยมีแต่ว่ากิจกรรมหลักๆหลักๆที่ตอนนี้เว้นอยู่ก็จะเป็นทางชมรมและชุมนุมค่ะ ชุมนุมนี่ก็จะเป็นของคณะคณะเองก็จะมีส่วนมากก็จะมีกีฬากีฬาทุกชนิดเลยแล้วก็พวก อีสปอร์ตก็มีค่ะพวกอ่า เล่นการละครก็มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายชุมนุมชมรมเบนก็อยู่ อยู่ชมรมอยู่ทั้งชมรมและชุมนุมด้วยเพราะว่าเราเป็นเด็กกิจกรรมเก่าแล้วก็ไม่อยากไม่อยากให้ความสามารถด้านกิจกรรมของเราแบบเลือนหายไปแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปทำกิจกรรมทุกกิจกรรมที่คณะมีให้ค่ะกิจกรรมนี้ก็จะมีตลอดมีให้ทำตลอดค่ะไม่เบื่อเลย ถ้าถามว่ากระทบไหมถ้าแบ่งเวลาให้ดีมันก็ไม่กระทบนะคะเบนว่าเพราะว่าด้วยความที่เบนมีประสบการณ์มาก่อนเพราะเบนชอบทำกิจกรรมด้วยเบนก็เลยชอบจัดจัดตารางของตัวเองที่ห้องที่ห้องเบนเนี่ยก็จะมีตารางเบนจะทำตารางขึ้นไว้เลยว่าเวลานี้วันนี้วันนี้ fix ไว้ว่าต้องทำต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะทำตามตารางตลอดเลยก็เลยไม่ค่อยกระทบกับการเรียนสักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถ้าถ้าช่วงไหนที่เราจำเป็นต้องแบบลาลาคลาสเรียนเพื่อไปทำกิจกรรมแล้วก็จะขอขอให้เพื่อนจดเลคเชอร์ไว้ให้เราอะไรประมาณนี้เราก็จะมาอ่านทบทวนย้อนหลังก็ต้องมีความขยันมากกว่าคนอื่นค่ะเพราะว่าเราชอบทำกิจกรรม มากเลยค่ะตอนมัธยมเราจะมีพ่อแม่ผู้ปกครองมาถามว่าทำการบ้านหรือยังอะไรประมาณนี้แล้วเรากลับบ้านมาเราก็ต้องทำการบ้านตามที่ท่านสั่งอยู่ที่โรงเรียนอาจารย์คุณครูคุณครูที่โรงเรียนตอนมัธยมก็จะบอกว่าทำไมไม่ส่งงานต้องส่งงานนะส่งงานภายในวันนี้นะแล้วก็จะคอยถามตลอดแต่ว่าพอมาอยู่ในชีวิตมหาลัยไม่มีใครมาบอกเราเลยบางครั้งเราจะลืมด้วยซ้ำว่าอาจารย์สั่งงานเหรอคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงมากค่ะเพราะว่าชีวิตมหาลัยไม่มีใครมาไม่ไม่มีใครมาบอกมาเตือนเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการจัดการกับตัวเองให้ได้มากที่สุด ต้องแบ่งเวลาต้องทำอะไรให้โอเค มากที่สุดค่ะอย่ามัวแต่เล่น <laughs> ค่ะ ฝากถึง น้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่คณะนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้นะคะก็ สู้ๆนะคะแล้วก็แบ่งเวลาเวลานี่เป็นสิ่งสำคัญมากต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เป็นอย่ามัวแต่เล่นอย่ามัวแต่เที่ยวเพราะว่าด้วยคณะนิติศาสตร์ของเราก็ต้องมีหนังสือมีหนังสือเล่มใหญ่มากมีประมวลมีฎีกาอะไรต่างๆมากมายที่เราต้องอ่านต้องทำความเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เล่นได้ค่ะแต่ว่าก็รู้จักแบ่งเวลาอ่านหนังสือด้วยถ้า ถ้าถ้าเป็นพี่พี่ก็จะอ่านหนังสือทุกวันวันละอย่างน้อยสองชั่วโมงก็รู้อ่ามันก็หนักพอสมควรค่ะแต่ว่าถ้าเราทำทุกวันมันก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันและเป็นนิสัยค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนก็สู้ๆนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะ สู้ๆ
TheAct สถาบันที่นักเรียนติดโควตาและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น